บรรยากาศสุดชื่นมื่น นักแสดงหนุ่มเควิน ฌ็อง โดนา ควงนางแบบสาว นาตาลี วิชัยดิษฐ์ ถือฤกษ์ดีฉลองมงคลสมรส ท่ามกลางแขกผู้ใหญ่และคนบันเทิงร่วมแสดงความยินดี พร้อมเผยทริปฮันนีมูนปักหมุดที่ประเทศยุโรปเยอรมันฝรั่งเศส เตรียมปั๊มทายาทอยากได้ลูกชายลูกสาวโดยวิธีธรรมชาติ พร้อมเดินหน้าลุยธุรกิจจากบริษัทเมดิไวท์หลังวางแผนชีวิตคู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยัง
เพราะว่าเควินคือมีร้านกาแฟอยู่แล้ว มีกาแฟเอสปัวอยู่แล้วที่เป็นทั้งหน้าร้าน
ค่ะ ค่ะ
และกาแฟซองชงแบบ
เอ่อคือผมอะเอ่อทำบริษัทอยู่แล้ว เป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
MediVibe ครับ MediVibe Supply ครับ
ชัดๆค่ะ
เอ่อ MediVibe เอ่อ Supply จำกัด ก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของ wellness นะครับเอ่อสุขภาพเป็นเป็นที่หนึ่งนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ accommodation ในเรื่องของเอ่อจัดให้ลูกค้า
ภาษาไทยก็คือเอ่อ
travel arrangement
ใช่ค่ะ ก็คือเราทำทุกอย่างเนาะ แล้วก็มีกาแฟที่ทั้งเป็นหน้าร้านโฉมใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้เนาะ เพราะว่าเรากลับมาเต็มตัวละ แล้วก็
อืม
ใช่ ตัวนี้นะคะ ใครอยากผอม ใครอยากสวยแบบคุณโบกัสนะคะ ต้องเอสปัว เพราะชงทุกเช้า คือกาแฟอ่ะ ก็ต้องชงกินทุกเช้าเนาะ มันถึงจะสวย มันถึงจะผอม คือความผอมมันก็ไม่ได้มาวันเดียว สองวัน สามวัน เธอต้องกินทุกวันใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็จะมีเมดิไวท์เป็นครีม sleeping mask เนาะ
อ่า คือ
อันนี้เป็น product ตัวใหม่
คือคือตัวนี้คือเป็นสำหรับคนที่อยากสวยสวยหล่อก็ไม่ต้องต่อไม่ไม่ต้องรอเกิดใหม่นะครับก็ให้ใช้
ค่ะ
MediVibe นะครับ
ใช่อ่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็น
ผู้หญิง
ทานนี้ทุก
sleeping mask
ก็ได้ผู้ผู้ชายก็ใช้ได้
เช้า อันนี้ทานนี้เออใช่
อันนี้เป็นยูนิเซ็กนะครับอ่าก็ใช้ได้ทั้งหญิงผู้ชายครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเป็น sleeping mask ที่ทาแล้วนอน แล้วตื่นขึ้นมาก็คือจะรู้เลยว่านางฟ้าในกระจกอะคือใคร
ก็คือจะต่อยอดในเรื่องการทำธุรกิจหลังจากแต่งงาน
ใช่
ต้องครับ
ก็จริงๆเราความฝันของเควินคืออยากเป็น businessman เนาะ อยากเป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็เราก็เป็นหนึ่งในความฝันของนาตาลีเหมือนกันที่เราอยากอยากจะทำธุรกิจด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็มีแม่ละมุนมาเสริมทัพคือเขา
แล้วอย่างอย่างงานในวงการบันเทิงล่ะคะ
คือก็นาตาลีก็คือเราก็ไม่ได้เฟดออกมาอยู่แล้วเนาะ เราก็สายโฆษณาอยู่แล้ว คือประกวดเนี่ยไม่แน่ไม่แน่อาจจะกลับไปปีปีหน้า
จะประกวดอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำอะไรอ่ะ ก็โฆษณาเนาะ แบบ คือตอนนี้ก็จะมีคุยเรื่องแบบกับผู้จัดการพี่เฟย์ว่าอาจจะนาตาลีอาจจะกลับไปแบบละครหรือซีรีส์หรืออะไรให้มันชัดเจนไปเลย เพราะว่าเราก็อยากจะต่อยอดเรื่องนี้จริงๆเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องขอฐานแฟนคลับฐานอะไรที่กลับไปแล้วมัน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 เนาะมันชัดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยถ้าอะไรชัดเจนขึ้น
ลุยธุรกิจด้วยแล้วมีงานบันเทิงก็จะไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งแน่นอน
งานในวงการบันเทิงมันเป็นความฝันอยู่แล้ว ก็ไม่จริงอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า ในฐานะเป็นผู้ชายเป็นเสาหลักครอบครัวเนาะ ก็ต้องสร้างฐานที่มั่นคงก่อนในเรื่องของธุรกิจแล้วก็จะได้ไปต่อยอดด้วยเล่นละครในนี้ด้วยเช่นกันครับเอ่อสามารถเอ่อ add ไลน์ได้นะครับเอ่อ medivibe at medivibe นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็จะมีช่องทางก็จะมี ไอ จี ของนาตาลีแล้วก็ของเควินเหมือนกันครับใช่
แล้วก็แม่ละมุนด้วย ชีเป็น TikToker
อ่าเขาเป็น
เน็ตไอดอล
TikToker รุ่นเอ่อ
รุ่นเดอะ
<laughs> ดาวใหม่
รุ่นเดอะดาวใหม่ค่ะเขาขายทุกวันอยู่แล้วจ้าเขาไม่มีวันหยุดจ้า
อ๋อเหรอ ไม่ต้องมีตัวแทนคุณแม่ขายคนเดียว
อ๋อเราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะจ๊ะ
อ่าถ้าใครอยากเป็นตัวแทนก็สามารถติดต่อมาได้
ถูกต้อง แล้วก็มีหน้าร้านด้วย
ค่ะ
แล้วก็ธุรกิจต่อไปที่จะทำที่พัทยาก็ขออุบไว้ก่อน
ค่ะ
ก็คือ one stop service แน่นอน สาวๆ ก็คือใครอยากมาพัทยาแล้วสวย เธอมาหาฉันค่ะ
พอละคะ
อ๋อ ก็คือไป
เศรษฐีนีชุมพรเนี่ยสิบไร่ยี่สิบไร่เลยเนาะ
โอ้โหสาธุสมพรปากค่ะพี่โบ ก็เป็นธุรกิจที่เราทำไว้ให้คุณแม่เนาะแล้วก็
ค่ะ
ก็ต่อยอด ก็คิด ก็กำลังคิดอยู่ว่าเนี่ยจะได้ผลผลิตในสักเดือนสองเดือนเนี่ย เราจะมาต่อยอดอะไรที่พัทยาได้ไหม หรือเราจะ เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับพี่เฟย์ผู้จัดการว่า เอ้ย เราจะยังไงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพี่เฟย์ก็ให้คำปรึกษาได้ดีที่สุดในเรื่อง
จริงๆก็รอตีตลาดทุเรียนด้วย
รีวิว ก็คือมีที่บ้านอยู่แล้ว มีสวนที่บ้านอยู่ที่ชุมพรอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นธุรกิจที่ก็ทำมา หกเจ็ด ปีแล้ว เพิ่งได้ออกผลปีที่สอง
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ผมขอฝาก ติดตาม ร้านของที่ผมดูแลด้วย ท่าสยามมิวสิคคาเฟ่นะครับก็เป็น ผับในพัทยาที่กำลังมีกระแสนะฮะแล้วก็ร้านอีกร้านหนึ่ง Q Garden ครับที่เป็นร้านอาหารแล้วก็อีกไม่นานก็จะเปลี่ยนเป็นสปา
เป็น wellness ครับ เพราะว่า
wellness ครับ
เวลเนสเลยค่ะ
เขาชอบ wellness ก็ขอขออนุญาตเชิญชวนนะคะ ใครที่อยากจะมา hang out ที่พัทยานะคะ ขอฝากร้านท่าสยาม แล้วก็ร้าน Q Garden ด้วยค่ะ
ถ้าลูกออกมาหน้าตาดีจะดันลูกเข้าวงการไหม
แน่นอน แน่นอนค่ะ
เกิดปุ๊บอัดเข้าเลย
เข้าเลย
ถ้าได้ลูกสาวจะห่วงไหมคะ
ก็ต้องเป็นห่วงเนาะ
แล้วเมียห่วงไหม
<laughs> ห่วงที่
เออ
จบ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว